สวัสดีครับทุกคนผมแซมเองนะวันนี้แซมจะมาแนะนำรถที่เพิ่งเข้าใหม่เมื่อสักครู่นี้เองนะครับผมจะเป็น Toyota r รี o 4ประตูยกสูงเครื่องยนต์2.8 G 4คูณ4นะครับแต่ว่าเป็นรถปี2019นะ2019นะครับผมเป็น2.8ตัว G นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับจะเป็นเกียร์ออโต แล้วก็จะมีเกียร์ธรรมดาที่แซมเห็นอยู่1คันนะครับเป็นปี19ทั้งหมดเลยแต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเมื่อกี้แซมเห็นเนี่ยเป็นปี18แต่จด19เนะครับเป็นขับ4ทั้งหมดอีกเช่นกันนะนี่นะครับมาลองดูทีละคันดูนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อชอบคันไหนแต่ว่าแซมแจ้งก่อนว่าราคายังไม่แจ้งนะครับราคายังไม่ออกเพราะว่ารถเพิ่งเข้าเลยจริงๆนะครับ อตนี้จะได้ในส่วนของตัวแครีบอยแบบนี้นะครับจะมีแบบนี้ให้นะครับผมก็จะได้ถ้าเป็นตัว G ก็นี่ครับเหมือนเดิมครับเบาะหนังแล้วก็เบาะไฟฟ้าฝัา่งผู้ขับขี่นะครับมาดูเลขมันมกันก่อนคันแรก147,600นะนี่เกียวออโตโ้ก็หน้าตายอย่างนี้ 2.8g นะครับหน้าจอระบบสัมผัสแอร์ออโต้นะครับผ คอนโทนนะอันนี้คันแรกมาดูคันที่2จะเป็น4ีคูณสทั้งหมดนะข้างหลังจะเป็นแบบนี้เหมือนกันทั้งหมดเลยนี่ครับตัว G นะครับถัดมาอีกคันหนึ่งคันะคนี้เลขไมล์หน0 0 0 0มนกิโลนะครับปี19เช่นกันเดี๋ยวจะพาไปดูสมดเลเล่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ะจะเป็นแบบนี้นะครับผมมาถัดมามาดูคันนี้นะครับคันนี้กทห้าศูนหนึ่งเกนะครับผมห้าศูนหนึ่งเก้ี่เลขไม่หนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับผมปีสิเก้านะเป็นปีสิบเก้าทั้งหมดนะครับผมนี่ นะครับปี19มาเดี๋ยวไปดูสำเนาเล่มกันหน่อยนะครับปี19เคลรี่บอยแบบนี้ทุกคันนะนี่จะมีแบบนี้ทุกคันมานี่ครับปี2019นั่ง2ตอนท้ายบรรทุกเสริมกระบะข้างนะครับ177แรงมา้าเครื่อง 2,800cc ซีซีนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งครับราคาแซมยังไม่ทราบจริงๆครับรถเพิ่งเข้า ปกติที่มีเนี่ยจะเป็นปี2018ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ย2 8 g เนี่ยัขาย7 1 9 0 0นะปี18แต่รถนี้เป็นปี19ราคายังไม่มานะครับผมถ้ามาจะรีบแจ้งไปเลยนะครับแต่อย่างคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดาคันนี้ปี18แต่ว่าจด19นะครับเกียร์ธรรมดานะเดี๋ยวแซมพาไปดูเลขไมลก็ได้แค่รีบอร์ดเช่นกันนะครับมา คันนี้นะครับกทนี้3029เป็นเกียรธ์ธรรมดานะครับหนึ่งแสนกิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับผมแล้วก็อีกคันหนึ่งคันนี้กทอ5 9 9 7ก็ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะครับผม ก็ภายในจะเป็นเหมือนกันทุกคันนะครับเบาะหนังไฟฟ้าฝั่งคนขับทั้งหมดนะครับผมนี่ได้แอร์ตอนหลังนะครับถ้าเป็นตัว G นี่นะครับผมได้คูสคอนโทนนะครับผมอลองดูโอ้แต่ยังคันนี้ไม่น้อยไม่อยู่ราวๆ9,000 90, นะครับคันนี้ไม่9,000 น่าสนใจครับคันนี้ใหม่เก้าหมื่นเองนะครับใหม่เก้าหมื่นนะครับแต่ว่าราคาแซมแจ้งก่อนยังไม่ทราบจริงๆนะครับนีกทห้าศูนย์เก้าเจ็ดนะก็โดยประมาณนี้นะครับสาหรับคลิปนี้นะครับก็ราคาเดี๋ยวแซมแจ้งไปอีกครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นปี19ซึ่งแซมยังไม่มีรถกลุ่มนี้เลยที่เป็นปี19มีแต่เป็นปี18นะครับผมยังไงเดี๋ยวแซมจะอัปเดตไปอีกครั้งหนึ่งนะครับสาหรับราคา ปี19เกียวโตยกสูง4 4 2 8นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเบอร์เดิมครับ0ูนย์แปดหกสามห้าสี่สามหกเก้าสองไปแล้วนะสวัสดีครับ